ครับวันนี้ก็จะมาลองนะครับ ใส่สายพานแล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้ใส่สายพานลองเฉยๆนะครับ สายพานเรียบนะครับ หน้านะครับก็จะห้านิ้วนะครับ หลังนะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ ตอนนี้แค่ลองเฉยๆนะครับ กับแบต ตัวนี้มอเตอร์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็กล่องนะครับ สองพัน วัตต์นะครับ เนี่ย ตอนนี้แบตเตอรี่ หกสิบ โวลต์นะครับ สิบ แอมป์นะครับ ผมจะลองดูนะครับ test ก่อนนะครับ แต่ทางจริงๆผมจะใส่ ยี่สิบ แอมป์ครับ นะฮะ ตอนนี้ผมจะ test ก่อนนะครับ ว่าความเร็วนะครับ มันจะได้ความแรงเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือแค่ทดลองรอบดูก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเบรกเกอร์นะครับ คันเร่งผมอยู่นี่นะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะบิดดูนะครับ เนี่ยฮะ อ่า แล้วฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะบิดสุดให้ดูนะครับ ว่าฟังเสียงนะครับว่า เสียงเป็นไงบ้างครับ เสียงวีดเดียวนะฮะ <laughs> วีดวีดเลยนะครับ